ค่ะสวัสดีค่ะมาเจอ KAREN PEEM วันนี้นะคะมาเจอกันครัวคุณภีมนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะกำลังดูรายการอะไรนะแฉอยู่นะคะตรงนี้แต่งหน้าเข้มมากเลยวันนี้มาดูชุดตอนแรกว่าจะไม่ใส่ชุดอะไรนี้ก็เลยใส่ชุดนี้ไปข้างนอกมาค่ะชุดคลุมท้องนะคะกำลังท้องได้2 เดือนนะคะ by BCBG นะคะตรงนี้ก็ชุดน่ารักน่ารักนะคะโอเคค่ะมาเจอกันครัวคุณภีม เจ้าวันนี้เขาก็จะมาย่าผัดหน่อไม้ส้มใส่ผักบุ้งเนาะใส่หมูเนาะง่ายๆเจ้าเครื่องก็จะมีต่างนี่นะพี่พิมก็จะใส่เฮ็ดเพิ่มกระทะอยู่ตรงนี้เขาก็พอแฉไปโต้ยนะเจ้า วันนี้แยกกับข้าวอย่างเดียวเจ้า
คือเรารู้ตัวเองโอเค
เจ้ามาแล้วค่ะ
วันศุกร์แล้ว
เอาตะหลิวตะแหลวออกมานะจ๊ะต่อไปนะจ๊ะเราก็อะไรคะ
เนี่ยเป็นการข้าม
เอาอันนี้นะจ๊ะลงไปเลยจ้ะ
จำเป็นไหมจะต้องทำบุญตั้งแต่เมื่อวานนี้
โอ้น้ำมันบ่ฮ้อนเห็นไหม
วันนี้คุณจะไป
ฮานี่บ่เฮ้ย
เขาบอกว่า
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมันก็ร้อนนะจ๊ะตามสไตล์ของฉันนะคะตรงนี้
เข้าเนี่ย
ว้ายวันนี้นะผักหมกเซหมกเซมาก
ทั้ง12ราศี
ค่ะต่อไปนะจ๊ะเราก็นี่เลยนะจ๊ะ ผัดพริกกับกระเทียมนะจ๊ะ อ่าฮะ ให้หอมนะคะตรงนี้ เดี๋ยวสามีแกคงกินไก่ของแกค่ะ เจ้าหน้าหอมซื่อหอมซื่อหอมพริกหอมเหนียง ขยาก็ ต่อไป เขาก็เอาหมูเจ้าเอาลงไปเลยนี่ แหมโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะต่อไปนะจ๊ะเขากับพัดเลยนะเจ้า พัดหมูนะเจ้าอ่ะฮะ
จะต้องทำตอนนี้
เนี่ยผมขึ้นน่ารักใช่ไหม ในยังไง ครัวคุณภีม กดไลค์กันด้วยกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ
ทุกอย่างย้ายเมืองหลวงย้ายได้
ต่อไปนะคะ เจอกัน ค่ะต่อไปนะจ๊ะก็
เพราะว่าฉันทำรายการกับหมอดู
อิวนะคะ วิวกินส้มได้ใจเป็นสูข่าวเหย
ใช่ไหม
หอยนางนีนะคะ
ใช่
น้ำปลาอาชิโมโตะนะคะ
แต่สัมภาษณ์กับไอ้ทางหมอช้างคนเดียวแต่ฉัน
ต่อไปนะจ๊ะ
ทีหนึ่งหมอช้าง
พี่พิมก็จะผัดไปนะจ๊ะเพื่อให้
ทุกอย่าง
เครื่องมันเข้ากับรสชาติของหมูนะคะ
จะมีขัดแย้งกันอย่างว่าบางอันก็จะไม่ตรงแต่แบบว่าไอ้ที่เราสรุปกันมาโดยรวมเนี่ยคือ
ผัดไปนะจ๊ะ
สิ่งเดียวบางคนนอยแดกเกินฮะอย่านอยแดกเกิน7 ปีมันไม่แยกเย็นหรอกฮะขอให้คิดว่า7 ปีที่ดีแล้วกัน
ในแง่ดีเข้าไว้เดี๋ยวก็ดีเอง
โอเค
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน
คืนนี้ลากันไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันครับสวัสดีฮะ
โอ้อันอย่างนี้ ค่ะต่อไปนะจ๊ะ เราก็ใส่เห็ดเลยนะคะ เพราะเห็ดสุกยาก สุกยากสุกง่ายก็ใส่ไปแล้วค่ะโอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ผัดไปนะจ๊ะ เห็นไหมกระทะหมุนเบาๆ นี่ก็ลนสักนะฮะ โอเคค่ะต่อไปอะไรคะ นี่เลยจ้ะ ปีมจะคั่วโฮะนะเจ้าพริกยงพริกหยวกผักบุ้งใส่ลงไปเลยค่ะต่อไปที่เราใส่รวมลงไปแล้วนะจ๊ะ ก็ผัดเลยนะคะหน่อไม้ส้มแผ่จะไข่กินส้มกับล่างน้อยแผ่ไข่เก็บไข่กินส้มนักกับล่างนักๆนะเจ้า โอ้โห พี่พิมพ์ชอบกินส้ม ทุกคนจะรู้ดีนะจ๊ะป้าตัวนี้กินได้โคตรวันผูกนี่แต่เดี๋ยวพอพัดน้อยเดียวนะฮุกกองสู ยังกินต่ำน้องไม่ดองเนาะ คือต้องหาบ้านนะฮุกกอง เนี่ยก็ได้ปิ๊กแล้วไปกินก็เข้าเมืองลำๆเนาะ นะเจ้าเอาสามีปิ๊กมาแล้วเฮ้อ Can you grab your chicken? Are you want to join me on this? This one is very healthy. หน่อไม้ส้มเจ้าอ่าฮะ ว้าวมา
Good stuff.
กินอันนี้ Can you give me one spoon of sugar please? เร็วๆ Sugar one spoon เอา spoon น้อยๆนะ A little bit spoon ปากเมียงไปละภาษาอังกฤษ เจ้าเอาลงไปเลย ขอบคุณเจ้า เจ้า
Well,
ลำแต่ลำหลายยำหมี่แต่ยำหมี่หลายนี่ หมอ healthy food นะเจ้ากินเข้าไปกับข้าวบ้านเฮาเมืองเฮาลำกินกับข้าวฝรั่งและตุยเจ้า ชีสมันนักเจ็บหัวกินแล้วไข่ห่าไข่เอี้ยนไข่ต้น สมาร์ทเจ้านี่ค่ะเป็นไอเจ้าหน้ากิ่งกอพัดเอาไม้ส้มเจ้า หน้ามะมะ เจ้านี่เจ้าพัดเอาไม้ส้มมะก็หุย ที่ไข่หุยสู่เขาเหย สามีต้องเอา serving spoon ก่อนนะคะฝรั่งจะถือนิดนึงนะคะถ้าเราใช้ช้อนเราจ้วงกิน ฝรั่งเขาจะสะดุ้งนะคะ ตักให้ผัว แล้วก็ตักให้ตัวเกา มีบ้างนะคะพูดภาษาเมืองนะจ๊ะ ภาษาบ้านเกิดค่ะ หมอก่อล้ำก่อ ฮะ
Hmm?
ล้ำก่อ ลำ is mean delicious
Mm.
ลำ northern style northern language for อร่อย same อร่อย ลำลำ
Maybe we better stick with Thai.
ลำ
Lum,
ลำลำก่อ
lum gone.
ลำกะอี เหมาะใจขนาดเจ้า สลับหน่อไม้ส้มเหมาะแต่ อืม So good.
So is most of the savings over in Thailand now?
อือฮึ กลับมาแล้วค่ะตะกี้ไปคุยธุระกันมา ไม่เป็นต้องรู้
Mushrooms are good.
Mushroom good.
Mm-hmm. Like mushrooms.
นางชอบบอกแล้วว่า
Spicy though.
ผัดหน่อไม้ส้มนั้นมากทำให้กี่ครั้งนางก็กินนางตักเองค่ะนางไม่บ่น
Back off them peppers a little bit. God
No, it's not that bell pepper.
Mm-mm. There's a hot pepper in there too.
Yeah, that one make it spicy and sour on that.
Getting hot. It looks sour. It's hot gonna be so.
Huh? Every time you eat more spicy than this.
Okay.
ไป กูนี่ฮะ
Do have.
อืม การลดน้ำหนักของพี่พิมนะคะพี่พิมยังกินอาหารปกติอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่พิมก็จะออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ใช่พี่พิมมานั่งกินแบบนั่นนี่พี่พิมกินไม่ได้ค่ะพี่พิมทำไม่ได้ต้องกินอย่างเงี้ย อือฮึ ค่ะแล้วพี่กายค่ะ Have a good Tuesday มา bye.